เอาล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัน <laughs> เดี๋ยวนะ หน้ามึงหายไปไหน ไม่นะ พระกูเป็นพระไรหน้าไปละ ไม่เป็นไรบ้างนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมผีกับธีมฮาโลวีน แล้วก็เสียงเพลงที่กูไม่ได้เปิดนะฮะ เพลงมันมากลิขสิทธิ์มาแน่นอน ปิด
มาร์ครู้ละ ไอเนี่ยเป็นธีมหน้าฮาโลวีนไม่ไรหน้า
นี่มัน faceless นี่เลยไลหน้าธีมฮาโลวีนนะ ผมก็แต่งธีมฮาโลวีนมาเหมือนกัน
ไม่น่าเอาหน้าสองอันมาทับกันเลย
<laughs> แม่งเอ้ยกลายเป็นตัวเหี้ยเลย
หลอนอะหลอนอะมีหลอน
<laughs> พระหน้าจางฮะ บอกเลยว่ามีหลอน แต่ว่าเข้ามาแล้วแต่ว่าไปเล่นยังไงวะ อ๋อ นุ่นละใช่เลยไม่ได้บอกเลยว่าแมปนี้ชื่อว่าอะไรนะ แมปนี้ชื่อว่าแบบหนึ่ง Lonesome นะ ปะ กูว่าน่าจะคนไทยสร้างได้เลย Lonesome ฮะ น่าจะมาจากหลอนซัม หรือไม่อาจจะมาจากติ่งซัมก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยแต่ลองซูมไปใกล้ๆหน้ากูดู จะเห็นบางอย่าง
เห็นมาแล้ว
หน้ามันกับสีขาว
มัน งงมันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
มันน่าจะบั๊กอะแต่จากสภาพ
แม่งบักในโคตรสตีนเลยเอาละไม่มีเสียงอีก เอาละมาละ EP 1ฮะ โอ้โหหมุน เอาค่ะเอาดิโคตรหมุนน่ะ อ้าว Lonesome นะ everything is donate ทุกอย่างคือการหน้าพักกูมาละ นี่หล่อเฟี้ยว
รู้ว่าผ้ากับพริบตาได้แล้ว
ไม่ พระที่กระพริบตาได้แล้ว
เฮ้ยมันกับ เดอะมิมิกเลยอ่ะ
ก็แมป handsome map ก๊อปตึงๆ แล้วมันเปิดไฟยังไงวะ เอ้ยพวก มันเปิดไม่ได้กูลืม
ตึงตึงเขาต้องเคาะตัวลูกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกล่องเจอกล่อง
ไหนนิสัยโจรกูเข้ามา เฮ้ยอะไรอะ ตะเกียงเหรอ สันดานโจรเข้าสิงฮะ เอาได้ไหมวะเอา
เอ๊ะแล้วตรงนี้มันใครบ้างตะเกียงจุดมีไฟมา
หุย เฮ้ย ตู อะไรวะเนี่ย คำจอยมีคนไทยสร้างชัวร์เลยดูทรงละ โอ้ว้าวสวัสดีครับ หนวกหู
เสียงหูแทบแตก
โอ้โหแม่งเล่นกู
ไม่มีความน่ากลัวเลย
แต่ก่อนอื่นไอ้นี่คือเขากินสปาเกตตี้ไม่หมดแล้วทำมันหกเลอะตัวก็เลยมาป้ายที่นี่ใช่ปะวะ อร่อย
มันคือซอสมะเขือเทศ
อะไรวะเนี่ย คำจออีกละ อุ้ย อะไรวะเนี่ย คำจอยมี จำไว้ คำจอยมี โอ้
โยมเดี๋ยวอาตมาไปก่อนเอง
เอยโยพวกอ๋อไม่มีอะไรนี่หว่า
เดี๋ยวอาตมาวิ่งไปนำหน้า
แล้วก็จะได้ตายคนแรก
ใช่อาตมาอีก
เอาล่ะมาเจอกับอะไรอีกดิ โอ้โห มีเลือดซะด้วย เอยโยสวัสดีครับมีคนอยู่หรือเปล่า นี่สถานที่แล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นี่มันโรงเรียนกูจริงป่ะนี่ อย่างวะ
อะไรอ่ะ
ทัช แตะ
นายทัช
หลัง
ใช่ไงมันไปแตะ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 
เราต้องทำอะไรวะ
อันนี้ทางเก่าหรือเปล่า
ทางกลับ
อ๋อไม่ใช่ ทางใหม่ทางใหม่ อ่ะก็ยังไปที่อันที่มีเลือดกันก็จะไป
อู้สว่างจ้าซะจริง
อากิมูตู้เหรอวะอะไรวะอ่านไม่ออกอาจจะเรียนจีนมาตั้งแต่เด็กเกลียดอ่านก็ได้วะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งสว่างเอาไม่มีอะไรเลย มา
อ่านไม่ออกเว้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยนี่ภาษาญี่ปุ่น
ไฮเดน
โอ้โห
ไฮเดนแล้วไงอะใส่เดี่ยวได้หมดอะ
อาตมาขอไปนั่งทำสมาธิก่อนได้ไหม
ไม่ได้อาตมาต้องมากับฉัน
ตอนนี้ โยมหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้
โยมหายไปแล้วอ่ะจะตามไปง่ายอ่ะ
อุ้ยอะไรด้านหน้าวะ
เจอพี่ไหม
ไม่
วิชาพัตเตอร์
ฮัลโหลครับอู้อะไรวะเนี่ย ที่นี่มีอะไรอะมองหาอะไรไม่เห็นเลย ทางตัน ต้นไม้สองต้น ฟัก กูต้องทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ฮัลโหล อ้าวสวัสดีผล เฮ้ย
สิ่งชั่วร้าย
ยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอยู่
ไม่รู้ว่าทำอะไรเพราะตอนแรกอะเดินไปแล้วแล้วก็กลับลงทางมาที่เดิม
หลอนซัมฮะ เอาตรงไหมหลอนซัมเขาใช้เวลาแป๊บเดียวในการเล่นนะเนี่ยแต่สภาพพวกกูน่าจะแบบ 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยปาเราไปกัน เฮ้ย ไอ้พระอู้งาน
โอ้ย
คนมีศีลต้องเดินไปก่อนสิวะ
ได้ มันมีผีไหม
ไม่รู้ คนมีบุญวาสนาขนาดนี้จะมาเดินตามหลังคนโฉดชั่วของพวกเราได้ไง <laughs> ไปเดี๋ยวฮะ รออะไรครับ แล้วไปไหนดิ โอ้มันไม่ได้ฆ่าแล้วเว้ย อ้าว
กลับมาที่เดิมเลย เมื่อกี้เห็นกระจกแล้วอ่ะจะไปอยู่ทางออกแล้วอ่ะผีมาเมื่อกี้ อาตมาขอโทษนะโยมอาตมามีบุญไม่แข็งพอ
เสียงอะไรกูวะอ้อ โยมก็มีบุญไม่แข็งพอเหมือนกันอะตมา แม่งเอ้ยมาละ สิบหายละ เพื่อนในพาเรามาไหนดิ
ไม่รู้จะตามมาทำไม
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว <laughs>
เห็นมันหน้ายืดในจอ หลุดพูดคำหยาบไปเลย
มาเราไปใหม่
มีทางที่จะไปวะที่ก็อีกทางก็มีอยู่
อ๋อใช่ลืม วันนี้เรามาถ่ายธีมฮาโลวีนนะฮะก็ ขอมาถ่ายทำที่นี่สักแป๊บ ได้ไหมครับ ฮัลโหลเจ้าถิ่นอยู่ไหม
ตลอดเลยนะมึงตลอดเลยนะมึงโดนมันเลยมึงอย่ามาหากู
อย่า
ต้องไปทางนั้นเหรอ
ใช่ต้องชิปเปงละมาผิดทางอีก
จี้จี หน้ามามองหน้าตมาทำไมอ่ะ
โอ้โห แอะ ทางเอ้ยนี่เจอแล้ว อ้าวทำไมไปไม่ได้อะ Then back hard delete to check
รู้ละ เกมนี้ งบน้อย
it out <laughs>
ไม่มีเสียงคนพูด
ฮะ เสียงใครพูดนะ
ไม่มีเสียงคนพูดก็เลยบอกว่าเกมนี้งบน้อย
อ๋อกูนึกว่าบอกว่ามีเสียงคนพูด <laughs> เกมงบน้อย <laughs> ขนาดต้นไม้ยังดูปลอมมากอ่ะ
ต้นไม้ไม่มีใบ
ไม่มีไฟจริงๆเหรอวะ
อะ
ไม่มีไฟจริงๆเหรอวะ
อ้าวไม่มีตะเกียงให้อ่ะ เราเด็ดไปสักสองอันได้ไหม
เราเด็ดมาแปะหลังเราได้ป่าวะ
เอ้ยเจอแล้วบ้านอากิโมโตะอ่ะบ้านของชิซุกะ บ้านชิซุกะ
อ๋อไม่ใช่บ้านไม่เพื่อนมันคืออู้โมง
เฮ้ยอุโมงค์เนี่ยโดเรมอนก็เคยขุดมานะอาจจะเป็นแบบฐานลับใต้ดินของพวกโดเรมอนแบบ
โหฐานลับ
พวกโนบิตะโดเรมอน
ฐานทัพลับฮะโอ้โหฐานทัพลับบ้านใครมาอยู่ด้านบนวะ
อันนี้คือบ้านของซูนิโอเพราะบ้านเขาใหญ่
ว่าไหนอะฐานทัพ
แล้วตะเกียงเนี่ยมันเป็นตะเกียงโบราณน่าจะเป็นตะเกียงของ
อุ้ยมีหลุมหลบภัยด้วย
เพื่อนอย่า
อุ้ย แล้ว ฟัก
ฮัลโหล
ลงมาสี่หอก
ทำไม
มันไปต่อไม่ได้ไงมาเร็วๆเร็วๆลงมา
ทำไมวะ ไม่อยากลงเลยดิ
สักพักมันจ้วงกูแตกแล้ว โอ้โหตัวหอกอะไรวะน่ะ
มันเป็นตัวยังไงเพื่อน
ไม่รู้เดินลงมาเองสิ
เนี่ยมันลงมามันมืดไม่มีตะเกียงด้วย
เฮ้ยมี โอ้ เดินเข้าไปทีกูแตกหนึ่งสวยไม่สวยเลยนะ เสียงอะไรวะ
เมื่อกี้มีตัวอยู่ที่ใกล้ๆนายเหรอ
ใช่ โอเคมีรูปปั้นพระ ของ วิทโยธินด้วย
เย้ยังไม่ลงไปเลย
อุ้ยเฮียเฮียอะไรนี่
เพื่อนนั่นน่าจะว่าด้านล่างมันปลอดภัย
ปอดก็ละ
ฮะ
ปอดก็เฮียละ
มีตัวอะไรเหรอ
ไม่รู้อะรู้ว่าแม่งมีประตู
ฉันจะสวดภาวนาลงหลุมนี้ไปให้นะให้สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่สามารถทำอะไรนายได้
โอ้ชิส โอ้โห
โอ้มาลุตุตุยมาลุตุตุย มันมีเสียงนาฬิกาเหรอเพื่อน
ตัวเชี่ยอะไรวะ สิบหายแล้ว ฟัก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  เก็บได้
เป็นอะไรจบไม่ได้ ไม่รู้เส้นทางอะ ไปก็ไม่ตายแน่นอนเลยสภาพเนาะ โอ้โห เจ๋งเกียร์แน่นอน
Fuck Fuck God damn it อย่า อย่า จังเหรอ
ได้เสียงตีน
เฮ้ย นี่ไง เปิดแล้ว วิ่ง
อ่ะ โอ้ยผีเวนนี่ผีบอก
วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค <coughs> ใกล้ตายแล้ว
ตาย
<coughs> อะเฮือ เอาล่ะ เรามา warp มาที่ไหนอีกวะ โอ้โห
เราก่อนทุกที่อ่ะ
แม่มีนูบด้วย คือตอนแรกเราอยู่ไหนนะ เราอยู่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่ไหนวะ
แล้วเข้าไปที่ที่หนึ่ง แล้วก็เจอผี
ไปไป
แต่อาตมาน่ะ
โอ้โห มองอะไรไม่เห็น อ๋อ อะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ เปิด ห่วย อ้าว โอ้โห นี่เสียงตีมาแต่ไกลเลยเพื่อน
ยิงใครเหรอ
เหมือนมีที่ให้หลบปะ หรือว่าตรงนี้ทางตัน โอเค มันอยู่ด้านล่างเพื่อน เอาละ ก่อนลงไปเรา ต้องรู้ก่อนว่าเราจะควรจะไปที่ไหน
อันนี้กดหยุดยังไง
อืม
ฮะ
อะไร
อันนี้กดหยุดยัง
ไม่ต้องหยุดอันนี้มันไม่อัดให้
อะไรนะ
มันไม่อัดให้ อ่าฮะเจอกับ โอเคเพื่อน
ฮะ
ฮัลโหล
ยังไงให้ต้องทำอะไร
ลงมาด้านล่าง โอ้ PS แล้วต้องการthere's some word thing
ตีตั้ง
monster what นี่ผมมันต้องการอะไรสักอย่างวะ
เอาหมดลีวัน
โอ้ ผล
อ้าวเขาไม่ได้เอาพอละ เขาให้ทำอะไร
นั่นแหละมันปัญหาต้องวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งจนกว่าจะเจอห้องห้องหนึ่งอะ ลง
โอ้ my god
อะไร
หน้ายืด
เฮ้ยทำไมกูไม่ยืดวะ เฮ้ยนี่เป็นห้อง เปิดได้ มีอะไรดีไหม เฮ้ยได้ยินเสียง เสียงเหมือนเสียงเป็นเสียงของเลยอะ หรือเปล่า เป็นแค่ทีวีวะ
เสียงมันเดิน
เหมือนมีอะไรในห้องเนี้ย เฮ้ยเราเปิดทำไมวะ มีกุญแจด้วย
โอ้ มอกมีผีกูว่าทำไมหน้ากูยืด
มันรู้แหละว่ามีผี
ตุก ตุก ตก
โอ้โหแม่งเอ้ยป่ะเราต้องไปหาห้องเพิ่มส่วนเราเจอกุญแจ เสียงดนตรี ที่ห้อง โอเคมีอะไรไหมวะ ไม่มี ห้องอีกอันหนึ่งไม่ใช่เอ้ยที่มันเป็นประตูบางออกปะ แน่ๆเลย
ถ้ามีให้เราใส่มาละ
มีคุณต้องหากุญแจไว้ โอซิต
กูวิ่งเข้าห้องกันละ
อ้าวฟับ มีห้องไหนบ้างวะที่เรา ยังไม่ได้ดู เข้าโอ้โหเกือบเข้าโอ้ยนี่คือกุญแจแล้วนี่หว่า
เจอเหรอ
เออ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเปิดไหมเปิดไม่เปิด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 
โอ้ อิเนจีแม่งแดงเถือกเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกัน
ไม่ต้องรอหรอกเข้าแล้ว
เอาละกูมาที่ไหนวะเนี่ย
สปีดล่าง
โอ้โหมองไม่เห็นน่ะ ตะเกียงอะไรมันมองไม่เห็นอะไรเลยวะ เฮ้ย เอ็น จบแล้ว <coughs> จบแล้ว จบแล้ว โอเคสำหรับแบบนี้ก็อาจจะดูงงๆเออหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องเพียงเท่านี้เลยนะขอให้มีความสุขกับเดือนแห่งวันฮาโลวีนเดือนตุลาคมนะ เดือนนี้ก็จะแต่งฮาโลวีนทั้งวันเลยฮะเอ้ยทั้งเดือนเลยฮะก็เสื้อสีส้มหมวกอะไรก็ไม่รู้ฮะ อุ้ย ผ่านขึ้นไป โคตรสว่างโอเคไม่มีอะไรมากละสวัสดีครับ